สบายดีมื้อนี้เราพามาเลาะสวนอะโวคาโด อยู่ที่จักจังหวัดหยัง <laughs> อ่า ออกมาจากเชียงใหม่ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ล่ะ อ่า มาทางเชียงดาว นี่ว่าสิมากินปูอลาสก้าเชียงดาวก็เลยมาแวะสวนอะโวคาโดของเอื้อยที่รู้จักกัน เพิ่น อั่น โบกสวนอะโวคาโดเป็นเป็นสวนแบบใหญ่เพื่อที่จะเฮ็ด เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นคอลเพื่อที่จะเฮ็ดเป็นน้ำมันอะโวคาโดหรือว่าอาจจะเฮ็ดเป็นครีมเป็นอิหยัง เป็นเซรั่ม ถ้าผู้ใดสนใจ ไทยเฮ็ดเองส่งขายเองราคาบ่แพง แต่คุณภาพดีดี ขายสดก็มี สนใจติดต่อได้ อย่าลืมเด้อ งามสวนนี่ลูกบักใหญ่เดี๋ยวสิพามาให้เบิ่งมีหลากหลายมีแบบพันธุ์ส่งออกนอกแล้วก็พันธุ์ที่แบบ พันธุ์ส่งออกนอก
แค่นี้ก็เปลี่ยนแล้ว
แล้วก็จะมีพันธุ์น้อย พันธุ์น้อยจะเป็นแบบที่เขาจะส่งออกนอก ส่งออกต่างประเทศแล้วก็ขึ้นห้างจั่งซี้ แต่ว่าอันนี้ลูกยังยังละอ่อนน้อย <laughs> เต็มเลยเห็นนะโอ้เต็มต้น อืม ผู้ใดสนใจฝากติดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตาม เฮาจะอ่าพาพาไปเลาะเบิงสวนอื่นๆอีกแล้วก็ถ้าใครสนใจสวนนี่คอมเมนต์ไว้ บ๊ายบาย สาวก้อยสบายดี